ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะพามาดูนะคะไททันสี่ประตูเตี้ยคันสีดำของเรานะคะสำหรับเอาใจสำหรับนักแต่งซิ่งนะคะ แล้วที่ชอบแบบรถสีดำนะคะคันนี้อย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพามาดูนะคะ ในงบนะคะ ให้ลูกค้าใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในงบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ฟ้าติดตั้งอะไรให้บ้างนะคะอ่ะที่แน่ๆก็จะมีตัวชุดแต่ง S Sporty ให้อยู่แล้ว ตัวอื่นเดี๋ยวไปดูกันค่ะมาค่ะ ตรงฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าที่ฟ้าใส่เพิ่มไปให้นะคะ เสริมหล่อไปให้ก็จะเป็นตัวโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ ตัวนี้สีแดงนะคะ สีแดงเงานะคะอ่ะถัดลงมาตัวนี้เราครอบกระจังหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งของ S Sporty นะคะ ตัวนี้ตัดเส้นสีแดงนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับอันนี้เลยครอบตัว C นะคะอ่าเป็นชุดของมันเลยนะคะ ลูกค้าใส่แล้วคือดุดำมากเลยนะคะ ใส่แล้วหล่อมากๆนะคะ แล้วถัดลงไปด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตหน้าของ S Sporty นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้กันไปเลยค่ะ เส้นสีแดงนะคะ มีลูกเล่นให้ด้วย พร้อมกับตะแกรงด้านข้างใหญ่ๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ ดูแล้วหล่อมากๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเราไม่เพียงแต่ใส่ชุด S Sporty รอบคันเท่านั้นนะคะ นี่เลยเราแถมแม็กให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กเวลนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กเวลนะคะแถบสีแดงนะคะ ลูกค้าครอบดิสสีแดงด้วยน็อตสีแดงด้วยเป็นเข้าชุดกันไปเลยนะคะซีรีส์ยางนะคะ สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้าอ่ะมาค่ะ ยังไม่จบด้านบนนิดนึงก็จะเป็นสติกเกอร์ของ S Sporty นะคะ มาพร้อมกับครอบกระจกมองข้างสีดำแล้วก็มีแถบสีแดงด้วย แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบเสาอากาศให้ด้วยนะคะ แถบสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมฟิล์มรอบคันด้วยนะคะอ่ะไม่เพียงเท่านี้ค่ะ สเกิร์ตของเรานะคะ ชุดแต่ง S Sporty นะคะอ่าทั้งคันจริงๆนะคะนี่ด้านข้างนะคะ ชิ้นด้านข้าง แล้วก็เลยขึ้นมาถึงด้านหลังกันไปเลยนะคะ มีเส้นสีแดงตัดเส้นสีแดงนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะแล้วด้านบนนะคะ ลูกค้าที่เสริมหล่อไปให้นะคะ ก็จะเป็นตัวแกร็บหลังคานะคะ เราก็ใส่ให้ไปด้วยนะคะ ใส่แล้วคือแบบว่าสวยมากๆ หล่อมากๆนะคะอ่ะมาค่ะด้านหลังนะคะ ที่เราติดตั้งเพิ่มไปให้อีกนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ชุดแต่ง S Sporty นะคะ กันชนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แถบสีแดงรอบคันสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้กันไป เท่ๆแบบนี้กันไปนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันไหมคะสำหรับรถแต่งคันนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ฟ้าให้ใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ รีบทักหาฟ้าได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หกหนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เก้า นะคะ ถ้าไม่สะดวกก็ทิ้งข้อความไว้นะคะ เดี๋ยวฟ้าทักกลับไปหานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ